ก่อนที่จะติดพรมนะครับปูรถยนต์นะครับ ต้องทำความสะอาด ดูดฝุ่นให้เรียบร้อย บริการประทับใจ มาที่ร้านนี้ท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ มีพนักงานดูดฝุ่นที่รถของท่านพร้อม โอเค